ต่อครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนที่ผมบอกก็คือจะ การที่เราจะสเกลวัตถุเห็นไหมครับย่อหรือว่าย่อขยายวัตถุ เราก็ จะใช้ สัญลักษณ์ ตัวนี้สัญลักษณ์ gizmo ตัวนี้แทน gizmo ก็คือ select ไหนล่ะนี่Select uniform scale เห็นไหมครับ พยายามสังเกตนะ ถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันมีสามเหลี่ยมเล็กๆ ระหว่างไอคอนเนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกว่าจะสเกลแบบไหน เห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกันไป แต่ผมก็จะเลือกเป็นแบบนี้แหละโดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะใช้การสเกลแบบนี้ นะครับ เอาก็สรุปปุ่มกันนิดนึง ก็จะมีก็คือ ไม่ต้องอะไรมากคือเราคลิกที่วัตถุใช่ไหมครับ ถ้าเราคลิกปุ่ม W เห็นไหมครับ Gizmo ก็จะเป็นในส่วนของการอะไรครับ select and move ใช่ไหมครับ กดปุ่ม E บนแป้นคีย์บอร์ด Gizmo ก็จะเปลี่ยนเป็นการ rotate ใช่ไหมครับ ปุ่ม R ก็จะเปลี่ยนเป็นการ scale ใช่ไหมครับ แล้วทุกๆครั้งที่เลิกทำงานกับวัตถุควรจะกดอะไรครับ Q ใช่ไหมครับ สังเกตเห็นไหม ลองไล่ดู W ใช่ไหมครับ E R ใช่ไหมครับ ไล่ดู 3 ปุ่ม 4 ปุ่ม Q และที่สำคัญก็คือ Q ต้องอะไรครับ สัญลักษณ์ของการเลือก ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็ ขอให้ดูกันอีกทีดูรายละเอียดช่วยมันจะช่วยในการประหยัดเวลา สัญลักษณ์อื่นๆต่อไป ไอ้พวกเนี้ย มันมี ข้อกำหนดของการใช้มันอยู่ แต่มันยังไม่มีตัวอย่าง ที่เห็นได้ชัด แล้วก็ที่จะอธิบายได้อย่างแบบ ให้เห็นภาพ ก็จะข้ามมาก่อน ในส่วนของ 3-4 ตัวเนี้ย 3 ตัวนี้แล้วกัน แต่ทั้งหมดนี้คือเราใช้หมดครับ ใช้หมดทุกอัน เรามาดูก็คือตัวนี้คือ snap นะครับ ก็คือ เป็นการ snap อะ snap กับ กิจของ viewport นะครับ กิจของ plane ของ viewport หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าผมจะเลื่อน เห็นไหมครับ มันก็จะ snap ไปตามกิจใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ทีละ snap ทีละ snap ทีละ snap นะครับ มองไม่เห็นมามองในมุม เห็นไหมครับ ผมเลิก gizmo ผมก็จะลาก เห็นไหมครับ มันก็จะ snap ให้ ตามอะไรครับ ตามจุดตัดของเส้น grid นะครับ ใน viewport ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ snap ตัวนี้นะครับ คลิกให้เป็นสีเหลืองมันก็จะ snap ถ้าเราไม่คลิกให้เป็นสีเหลืองก็ไม่ snap แล้วการ snap มีอะไร เห็นไหมครับ มันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบเห็นไหมว่าจะ snap แบบไหนแบบไหน แต่ที่โดยปกติก็เป็น 3 แต่ละแบบใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ในส่วนของการ snap มันก็มีการตั้งค่าลอง double click ไม่ใช่ double click นะครับ ขอโทษคลิกขวาที่ไอคอนใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าจะ snap อะไรเกี่ยวกับอะไร pivot ใช่ไหมครับ face บ้างอะไรบ้าง grid line bounding box ใช่ไหมครับ ก็คือแล้วแต่เราจะเลือก option ว่าเราจะเลือกการ snap แบบไหน เดี๋ยวจะพาทำล้อแม็กแล้วกัน ถ้าสมมุติวันไหนว่างๆสักหนึ่งวัน แล้วก็จะได้มาใช้ไอ้พวกเครื่องมือพวกนี้กัน ว่าเราจะ snap แบบไหน ล้อแม็กเนาะล้อแม็กแล้วกันล้อแม็กสวยๆสักล้อ เดี๋ยวผมก็จะพาทำแล้วกันถ้ามีเวลาว่างนะครับ ในส่วนนี้ก็ปิดไปสำหรับปุ่มคีย์ลัดสำหรับปุ่ม snap นะครับ ก็คือกดปุ่ม S ครับ ง่ายๆ S แค่นั้นเองก็คือมันก็จะ snap ไปแล้วล่ะ snap เห็นไหมครับ snap กดปุ่ม S นะครับ แล้วคราวนี้มาดูปุ่ม angle ตัวนี้คือ angle snap ใช่ไหมครับ angle snap ก็คือว่า snap การหมุนก็จะใช้ร่วมกับเครื่องมืออะไรครับ rotate ใช่ไหมครับ select and rotate ตัวนี้ใช่ไหมครับปึ๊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 บในตอนนี้สังเกตเห็นในตอนที่เรายังไม่คลิกให้ไอคอนตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับเราขอเป็นจอใหญ่เลยแล้วกันก็คือกดอะไรครับ alternate W ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะ maximize viewport ใช่ไหมครับ ก็คือกด alternate W โอเค นี่ก็จะเป็นภาพใหญ่ละ ในตอนแรกที่ผมยังไม่ snap นะครับลองดูที่สัญลักษณ์ของ Gizmo ตัวนี้นะครับ เราจี้เมาส์ไปที่ในแนวแกนหมุนนะของแกนไหนเห็นไหมสังเกตเห็นไหมว่าจะเป็นสีเหลือง ถ้าไม่อยู่ในแนวแกนไหนเลย มันก็หมุนมั่วไปเลย ไม่รู้ว่ามันแกนไหนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการจะระบุว่าแกน x หรือ y z อะไรอย่างนี้แต่ผมจะหมุนรอบแกน y แกน z นะครับสีน้ำเงิน ก็มาเอาลากเมาส์มาจี้ที่ สัญลักษณ์ของแนวแกน คลิกค้างแล้วก็หมุนเห็นไหมครับ สังเกตเวลาหมุนนะครับ ดูที่ x y z ใช่ไหมครับ ดูที่แกน z ในขณะที่แกน z หมุนเห็นไหมครับ มันไม่ได้มันหมุนไปเรื่อย ก็คือว่ามันไม่ได้ snap ให้เราว่ามันหมุนไปเท่าไหร่กี่องศาหมุนไปเรื่อย ตามการลากเมาส์ของเราว่าเราลากเมาส์ยังไงช้าเร็ว มันไม่ได้สนใจว่ามันจะไปเป็นมุมเท่าไหร่ แต่ถ้าเราต้องการบอกว่า เราต้องการให้มันเคลื่อนที่ทีละในตอนนี้ใน default ของเครื่องเนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่าอย่างนี้ มันจะเป็นที่ angle ที่เท่าไหร่ครับ5นะครับ ถ้าผมคลิกที่สัญลักษณ์ของ angle snap toggle นะครับ พูดผิด หลุดบ่อยเลยภาษาอังกฤษนะครับ ก็ snap ตัวนี้ angle snap ตัวนี้ปุ๊บ พอผมคลิกไปแล้วแล้วผมก็หมุน เห็นไหมครับ สังเกตดูเห็นไหมว่ามันจะหมุนไปเดี๋ยวมองไม่ชัดแทนที่ผมจะกดปุ่มอะไรครับ orbit sub object อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมใช้อะไรแทนปุ่ม control ใช่ไหมครับ CTRL แล้วก็ปุ่ม R ใช่ไหมครับ แทนเห็นไหมครับ แทนการนี้ แทนการ rotate ผมจะเลื่อนขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ แล้วผมบอกว่าผมเลือกทีนี้ เห็นไหมครับ สังเกตดูไม่เห็นเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเราเปลี่ยนชื่อมันได้ เราอาจจะบอกว่ากาน้ำกาน้ำกาน้ำโทษที เห็นไหมครับ สีเราก็เลือกที่จะเปลี่ยนได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไรเห็นไหมครับ ผมบอกว่าไม่เอา ผมต้องการจะให้เห็นให้ชัดๆหน่อยเป็นสีชมพูใช่ไหมครับคราวนี้ผมอะไรครับ หมุนนะครับ สัญลักษณ์ angle snap toggle นะครับ ตัวนี้ผมก็มาคลิกที่วัตถุ เห็นไหมครับ ในตอนที่ผมหมุนเห็นไหมมันจะไปทีละเท่าไหร่ ทีละ5ใช่ไหมครับ angle มันก็จะหมุนไปทีละ5ทีละ5ทีละ5เพิ่มขึ้นทีละ5เป็นการ snap แล้วเราตั้งค่าได้ไหมตั้งได้ คลิกอะไรครับ คลิกที่เลือกที่ไอคอน คลิกขวา แล้วบอกว่า angle เนี่ย ก็คือว่าผมต้องการจะให้มันอะไรครับ ต้องการจะให้มัน snap ที่ 90สมมติ 90 90โทษที 90 เดี๋ยว 90 คลิก enter แล้วปิดเลย ไม่ต้องสนใจ ปิดไปเลย มาดูนะครับ เวลาเราหมุนนี้เป็นยังไงครับ snap ที่เท่าไหร่ครับ ลบ90ตอนแรก 0นะครับ 90 หมุนไป ทีละ 90 องศา ใช่ไหมครับ ในส่วนของตรงนี้ในไอ้ตัวเนี้ยไอ้พวกนี้เดี๋ยวมาว่ากัน ต้องได้ใช้แน่ๆว่า snap อะไรบ้างนะครับในส่วน